โอเคก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของระบบตัวจับเวลาที่เคยสอนไปแล้วนะครับผม ก็จะเป็นตัวนี้เดี๋ยวผมเอามาให้ดู ก็สอนไปแล้วในคลิปที่แล้ว ซึ่งผมก็จะมาสอนเพิ่มเติม ก็คือผมจะอัปเดตในส่วนที่สามารถให้ผู้เล่นนั้น ใช้งานร่วมกันได้ เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยถ้าเราเอาระบบเดิมนะก็คือการทำงานมันก็คือ มันทำงานได้แค่ทีละคนนั่นเอง ก็คือตอนนี้ที่ผมจะอัปเดตก็คือจะให้มัน กดกี่คนก็ได้ แล้วก็แยกการทำงานให้กับแต่ละคนนั่นเอง โอเค ก็มันก็จะช่วยให้กรณีที่เกมของคุณเนี่ยเป็นเกมเนี่ยแบบว่าไม่ได้เป็น single player เนาะอาจจะมีผู้เล่นหลายคน แล้วเกิดว่าเขาก็อยากแบบ ไปพร้อมๆกันอะไรเงี้ย มันจะไม่ต้องไปเสียเวลาในการรอให้คน เงื่อนไขเสร็จก่อน แล้วก็มาเข้าต่อกัน มันจะเสียเวลาแล้วก็อาจจะไม่ตรงจุดประสงค์ของหลายๆคนด้วย เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตกันวันนี้ โอเค ขั้นแรกเนี่ยเดี๋ยวผมขอทำการจัดตำแหน่งพวกของก่อนเนาะ ซึ่งใครที่ทำตามคลิปแล้วเนี่ยก็จะมีของพวกนี้หมดเลยเนาะ ผมขอย้ายให้มันกลับไปอยู่ในที่ที่มันควรจะอยู่เนาะ อันนี้อยู่ตรง server storage sound ก็ server storage time system folder อันนี้เป็นส่วนของ script เนาะ ปึ๊บประมาณนี้ เดี๋ยวเราไป test ดูกันก่อนว่าตอนนี้มันทำงานยังไงนะฮะ ก็คือเวลาตอนนี้มันกดปุ๊บ ถ้าเกิดอีกคนมากดเนี่ย มันจะกดไม่ได้แล้ว เพราะว่า มันจะไปติดกับเงื่อนไขของเจ้าตัวระบบเนาะ ก็คือเงื่อนไขมันถูกปิดไปแล้วนั่นเอง ก็คือต้องรออีกคนแรกที่กดอ่ะ เสร็จแล้วแบบนี้ถึงจะไปกดต่อได้ เราก็จะมาแก้ในส่วนตรงนี้กัน โอเค ให้ทุกคนไปที่timer server เนาะที่ตัวของสคริปต์ที่ทำการ ควบคุมในส่วนของระบบแล้วก็เงื่อนไขนั่นเอง โอเคนะผมก็เราจะมาเพิ่มในส่วนของตัวแปรนะครับผม ก็ในส่วนของ variables นะผมเราจะเพิ่มตัวแปรที่มีชื่อว่าlocal เอาเป็นตัวแปรที่เก็บในข้อมูลรูปแบบตารางเนาะเป็น player list แบบนี้นะผมเท่ากับแบบนี้ ก็คือข้อมูลชุดนี้จะเก็บข้อมูลอยู่ในรูปแบบของตารางนะครับผม เราจะใช้ในการเก็บรายชื่อผู้เล่นนะครับผม แล้วก็สร้าง ตัวแปรข้อมูลสำหรับผู้เล่นคนนั้นๆที่มากดเนาะ เราก็จะไม่ใช้เจ้าพวกตัวแปรis start อะไรแล้วนะครับผม ที่จะใช้หลักๆเนี่ย เราจะมีแค่เจ้าตัวของ is timing ก็จะทำการคิดค่าไปเลยก็ได้เนาะ คอมมาตรงนี้ไว้ is start ไม่ใช้แล้วนะครับ โอเค โอเค จากนั้นเนี่ยให้ทุกคนมาในส่วนเงื่อนไขแรกของ start prompt นะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูกันนะว่า ถ้า test 2คนเนี่ยมันแตกต่างกับตอนนี้ไหม เดี๋ยวเราไปลองกด test แบบ 2 คนเนาะ ไปที่หมวดหมู่ test นะ สามารถเลือกได้ว่าจะเล่นแบบกี่คน ผมเอาแค่ 2 คนพอเนาะ ผมจะให้ดูว่าถ้าเกิดว่าเรามีผู้เล่นมากกว่า1แล้วเรามากดเจ้าตัวของระบบจับเวลาเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะ จะโชว์ให้ดูนะ โอเค รอมันเปิดหน้าต่างของ อันนี้ที่มัน test ขึ้นมาสักครู่ โอเค ตอนนี้เราก็จะมี player 1 กับ player 2 เนาะ ใช่ไหม ปึ๊บ โอเค โอเค ผมจะมากดปุ่มนะ แล้วจะมาดูว่า player ที่ 2 จะกดได้ไหม ผมกดไปปุ๊บ มาแล้วขึ้นมาผมละ กดซ้ำไม่ได้ แล้ว player 2 ก็กดไม่ได้ แล้ว player 2 จะมากดจบให้ได้ไหม ไม่ได้เหมือนกัน ก็คือว่า ผู้เล่นที่จะสามารถ action กับเจ้าตัวระบบนี้ได้ ก็จะมีแค่ผู้เล่นคนแรกที่ทำการกดเท่านั้นนะครับผม ก็กดนี้ได้ เห็นไหม ก็คือว่ามันก็ต้องรอคนนั้นอะ ทำลายก่อน สัก5หรือ10อ่ะ ปุ๊บ เห็นไหมอีกคนก็กดได้ ก็คือมันจำเป็นจะต้องรออีกคนเนี่ย จับเวลาเสร็จก่อนเนาะ ก็มันอาจจะไม่ตรงกับจุดประสงค์ของใครหลายๆคนที่อาจจะ ไม่ได้ต้องการแบบนี้ เราก็จะมาอัปเดตพร้อมกันเนาะ เห็นไหม โอเค นี่แหละ เพราะว่าผมจะแก้ให้มันคนนี้กดได้ ก็จับเวลาของคนนี้ คนนี้ก็มากด ก็จับเวลาแยกกัน แบบนี้นะครับผม โอเค เราไปต่อกันนะครับผม โอเค หลังจากที่เราประกาศเจ้าตัวของ player list ไปแล้ว ขอกลับมาคอมมาเจ้าตัว2ตัวนี้ พอเราไม่ใช้แล้วนะผม มันแปลกๆนะ ขอ underscore หน่อยผม โอเค player list โอเค แบบนี้ จากนั้นเนี่ยผมก็จะทำการลบเงื่อนไขตรงนี้ที่ทำการเช็ค if not is start ของ start prompt ออกนะครับผม ปึ๊บ แล้วเราก็จะใช้เป็นการเช็คแบบนี้แทน if not เรียกถึงตาราง player list เนาะ แล้วก็ใส่ square แบบนี้ แล้วก็เป็น player dot name แล้วก็ then แบบนี้นะผม ก็คือตรงเงื่อนไขตรงเนี้ยมันจะหมายความว่า หลังจากที่ผู้เล่นทำการกดปุ่ม start prompt เพื่อทำการเริ่มจับเวลานะครับผม มันก็จะมาเช็คในเงื่อนไขนี้ว่า ถ้าเกิด ว่าในตัวแปร player list เนี่ยที่เก็บข้อมูลในรูปแบบของตารางเนี่ย ไม่มีข้อมูลที่ชื่อ ว่าไม่มีข้อมูลที่ชื่อตามกับชื่อผู้เล่นที่ทำการกดปุ่ม มันก็จะเช็คว่าถ้าเกิดในตัวแปรนี้ไม่มีชุดข้อมูลที่ตรงกับชื่อของผู้เล่นที่กดปุ่ม มันก็จะทำงานในนี้ ซึ่งเราก็จะทำการสร้างตัวแปรหรือข้อมูลของผู้เล่นที่กดปุ่มเข้าไปในนี้ เพื่อที่จะเป็นการเริ่มกด start แล้วก็เอาไว้เช็คเงื่อนไขในส่วนของ end prompt หรือการหยุดการจับเวลานั่นเอง หลังจากที่เกิดว่ามันเช็คไม่เจอเนี่ย ก็คือไม่มีข้อมูลของผู้เล่นคนนี้อยู่ในตาราง player list แล้วก็จะมาทำการสร้างข้อมูลใหม่ให้ผู้เล่นคนนั้นนะ create data แล้วกันเนาะ ผมก็จะกำหนดเจ้าตัวแปรนี่แหละ ก็เป็น player list ก็เรียกถึงตาราง แล้วก็กำหนดถึง player name แล้วก็เท่ากับแบบนี้ ก็คือจะเป็นการเรียกสร้างข้อมูลลงไปยังเจ้าตัวแปร player list นะผม โดยหัวชื่อของข้อมูลก็จะเป็น player name เนาะ แล้วเราก็จะใส่ข้อมูลในนั้น โดยข้อมูลที่เราจะใส่เนี่ยก็จะมีส่วนแรกที่เราจะใส่ก็จะเป็นในส่วนของ local เอ้ยไม่ใช่ เราจะเอาเป็นตัวแปรตรงนี้นะผม is timing แล้วก็จะกำหนด is timing เท่ากับtrue แบบนี้ แล้วก็อีกอันที่เราจะกำหนดก็จะเป็นในส่วนของเราจะกำหนดตัวแปรตรงอันนี้เนาะ เราจะลบตรงนี้ออกก่อนนะครับผม เพราะว่าเราจะเปลี่ยนมาใช้ในนี้แทนเนาะ ก็มองตรงนี้เลยปุ๊บแบบนี้ แล้วก็อย่าลืมใส่มาแบบนี้ด้วย ลบตัวนี้แล้วก็ลบตัวนี้ แบบนี้ก็คือเราจะเพิ่มตัวแปรที่ชื่อว่า time start เนี่ยเข้าไปเริ่มจับเวลาโดยใช้คำสั่ง os clock เนาะในส่วนของข้อมูลที่เราเพิ่มเข้าไป มันก็จะเริ่มจับเวลาในตัวแปรของ time start ในชุดข้อมูลของผู้เล่นคนนี้ แล้วก็เราจะเพิ่มis timing เท่ากับ true ไว้ในข้อมูลของผู้เล่นด้วย ก็คือเราจะมาจัดการพวกเปลี่ยนเงื่อนไขในข้อมูลนั่นเอง แล้วก็เอาไปเรียกใช้นะครับผม โอเค หลังจากที่เราปรับอย่างนี้แล้วเนี่ย ในส่วนต่อไปที่เราต้องปรับนะผมก็จะเป็นในส่วนของ connecting time ผมก็คือเป็นส่วนที่มันจะใช้ในการอัปเดตเวลาบนหัวของผู้เล่นนะครับผม ก็คือเราย้ายตัว time start เนี่ยเข้าไปอยู่ใน ชุดข้อมูลของผู้เล่นที่กดปุ่มที่เอาไปใส่ใน player list เนาะเราก็ต้องไปเรียกถึงเจ้าตัว time start ที่อยู่ในplayer list โดยเราจะสร้างตัวแปรขึ้นมาอีกตัวหนึ่งไม่ใช่สิเราต้องแก้ตั้งแต่ตรงนี้เลยนะผม ตั้งแต่ตรงนี้ เราต้องเริ่มสร้างข้างบนนี้เลย เป็น local เป็นข้อมูลของผู้เล่นก็ได้เป็น player data นะผมก็เท่ากับทำการประกาศถึงเจ้าตัวตาราง player list นะครับผม ก็เป็นplayer list แล้วก็เป็น player dot name แบบนี้นะครับผม ก็จะเป็นตัวแปรที่ชื่อว่า player data มันก็จะเก็บข้อมูลของผู้เล่นที่กดปุ่มอยู่นั่นเอง ซึ่งเราก็จะสามารถเรียกเข้าถึงข้อมูลที่เก็บอยู่ในข้อมูลของผู้เล่นคนนี้ได้ มันก็จะมีเจ้าตัวของ time start แล้วก็ is timing อยู่ในนี้นะครับ เราก็จะมาเรียกถึงเจ้าตัวของis timing เนาะ เพราะว่าในเงื่อนไขนี้มันจะเช็ค is timing แล้วก็เช็คเป็นว่าif player data แบบนี้ and not ในส่วนของ player data แล้วก็ dot is timing เห็นไหม มันก็จะเรียกเจ้าตัวของ is timing ที่เก็บไว้ได้ เงื่อนไขนี้มันก็จะเปลี่ยนไปเช็คว่า ถ้าเกิดมันมี player data ก็คือมีชุดข้อมูลของผู้เล่นคนนี้ แล้วก็ในส่วนของ is timing ที่เก็บไว้ในข้อมูลของผู้เล่นคนนี้เนี่ย มันเป็น false มันก็จะทำการ disconnect นั่นเอง ก็คือมันจะเป็น false ได้ก็ต่อเมื่อผู้เล่นทำการหยุดเนาะ เราจะมาโดนเปลี่ยนแบบนี้ แต่ตอนนี้มันไม่เป็น false ไง เพราะว่าเราปรับ is timing เท่ากับ true ตอนเริ่มสร้างข้อมูล มันก็จะไม่เข้าในส่วนของ disconnect เนาะ มันก็จะมาทำงานในการอัปเดตเวลาบนหัวนั่นเอง โอเค เราก็จะมาเรียกถึง อันนี้อันเดิมมันจะเป็นลบกับ time start เนาะ ซึ่ง time start เนี่ย เห็นไหมเราประกาศไว้ในส่วนของข้อมูลที่เก็บไว้ใน player list เนาะของผู้เล่น เวลาเราเพิ่มเนี่ยเราก็เช็คก็ได้นะว่าเราเพิ่มข้อมูลอะไรไป แล้วก็เปลี่ยนว่าprint player list เนี่ยเนาะ มันก็จะโชว์ว่าใน player list เนี่ยมันเก็บอะไรไว้บ้างนะครับ โอเค ก็เรียกตรงนี้ว่าเป็นplayer data dot time start เห็นไหมแบบนี้ มันก็จะสื่อถึงเจ้าตัว time start ตัวนี้ที่เราเริ่มจับเวลาตอนที่เรากดสร้างให้ก็คือตอนที่ผู้เล่นกดเริ่มจับเวลานั่นเอง โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนของ start ส่วนของเริ่มจับเวลาเนาะ โอเคครับ ในส่วนของ end prompt แล้วก็จะเขียนเงื่อนไขเช็ค โดยเราจะประกาศถึงเจ้าตัวplayer data เหมือนตรงนี้เลยนะครับผม ก็คือเราได้มีการเพิ่มข้อมูลของผู้เล่นเข้าไปแล้วเนาะ ถ้าเกิดว่าเขาทำการกดเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่มีข้อมูลเนี่ยเราก็จะมาให้เขาหลุดออกจากเงื่อนไขไป เราก็ประกาศเลย เอ้ย ประกาศตรงนี้นะผมว่าเป็นlocal player data เหมือนเดิม แล้วก็เท่ากับเหมือนเดิม player list นะผม แล้วก็ค้นหาตารางข้อมูลที่มีชื่อตรงกับชื่อผู้เล่นที่กดปุ่ม จากนั้นเราก็จะมาเช็คว่า if player data เนาะ and not เอ้ย เป็น true ดิเนาะ เป็น true and player data dot is timing then แบบนี้ ก็คือมันจะเช็คว่าถ้าเกิดมีข้อมูลของผู้เล่นอยู่ใน player data แล้วก็ชุดข้อมูลนั้นมันตรงกับชื่อของผู้เล่นก็คือมีข้อมูลที่ชื่อตามกับชื่อผู้เล่นนั่นเอง แล้วก็จะเช็คอีกทีว่าแล้วในข้อมูลของผู้เล่นนั้นอ่ะเจ้าตัวแปรที่ชื่อว่า is timing ที่ตัวเป็นตัวแปรในการเริ่มการเดินจับเวลาเนี่ยมันเป็น true มันก็จะให้เข้าเงื่อนไขข้างล่างได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ใช่เนี่ยมันก็จะมาหลุดเข้าตรงนี้ แล้วก็บอกว่าเหมือนเดิมนั่นแหละ can't end now ก็คือไม่สามารถกดหยุดได้ตอนนี้โอเคหลังจากที่เราเปลี่ยนเงื่อนไขตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็จะมาเปลี่ยนการหยุดเนาะ เห็นไหมตัวนี้มันเปลี่ยนการ is timing ไว้ข้างนอก เพราะว่าเราเปลี่ยนเป็นในแบบของข้อมูลในตารางแล้ว เราก็ต้องมาเปลี่ยน ก็มาหยุดตรงนี้แทนเนาะ ก็ลบตรงนี้ไปก่อนนะฮะปึ๊บ แล้วก็ประกาศถึง player data เนาะ dot is timing เท่ากับ false ตรงนี้ ก็คือเราจะเรียกเปลี่ยนเจ้าตัว is timing ผ่านตัวแปร player data ที่เก็บชุดข้อมูลของผู้เล่นที่กดปุ่มไว้ในตาราง player list นั่นเอง หลังจากที่เรากดเปลี่ยนค่าของ is timing แล้วเนี่ย เราก็โอเค ในส่วนของ time start เนาะ ก็เหมือนเดิม ก็ลบกับ player data dot time start แบบนี้ น่าจะประมาณนี้ โอเค ต่อไปก็เดี๋ยวผมขอลบไอ้ตรงส่วนคำว่าเวลาที่ทำได้เนาะ ผมจะให้มันเปลี่ยนเป็นแค่เวลาที่หยุดแล้วก็ข้อความสีเขียว แล้วก็ผมจะลดในส่วนของ text delay เหลือแค่ 3 พอ มันนานเกินขี้เกียจรอ โอเค ในส่วนสุดท้ายเนี่ย ตรง text delay ที่จะทำการเรียกฟังก์ชันเนี่ย เราจะไม่มีในส่วนของ return variables แล้ว ก็คืออย่างที่บอกเราไม่ใช้ is start แล้วนะครับผม เราก็จะเป็นการdelete data in tables ก็คือเราจะทำการลบข้อมูลที่อยู่ในตาราง player data เอ้ย โอ้โห player data โอ้ลินนอลิน ก็คือเราจะลบข้อมูลที่อยู่ในตัวแปร player list นะครับผม ก็คือข้อมูลที่เป็นชื่อของผู้เล่น ก็คือเราจะลบข้อมูลพวกนี้ออกให้หมดนะครับผม โดยเราจะใช้เป็นplayer data เนาะ เอ้ย ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น player data player data เท่ากับ แล้วเดี๋ยวเราลองดู น่าจะลองใช้เป็น player list เนาะ player list แล้วก็ square เป็นเรียกหาถึงชุดข้อมูลที่ตรงกับชื่อของผู้เล่น แล้วก็กำหนดให้เป็น new แบบนี้ แล้วก็ขอลองพิมพ์ดูว่า print player list ดู ที่ผมพิมพ์เนี่ยผมอยากดูว่าข้อมูลมันเปลี่ยนเป็นอะไรยังไงไหมแค่นั้นแหละ โอเค เราจะพิมพ์ดูแค่ตรงนี้เนาะ โอเคมา เรามา test กันดูนะ เดี๋ยวขอลอง test แบบคนเดียวดูก่อนเนาะว่ามันมี error หรือติดอะไรตรงไหนไหมปึ๊บ เห็นไหมมันก็จะมีการอ๋อ มันมีบอร์ดมันลอสผมไปให้มันปริ้นไว้เนาะก่อน อันนี้ใครจะเอาออกก็ได้นะ ในส่วนที่เปลี่ยนชื่อเป็นบิลบอร์ดแล้วก็ตามด้วยชื่อผู้เล่นเนาะ ถ้าเกิดว่ามันไม่จำเป็นสำหรับใครก็ไม่ต้องทำเนาะ ปึ๊บเห็นไหม อันนี้ก็ปริ้นตารางมาละ เราก็สามารถเปิดดูเห็นไหม ในตารางของ player list เนี่ย ก็จะมีชุดข้อมูลที่ชื่อว่า MoMoRos Mos ก็คือเป็นชื่อของผมที่กดปุ่ม แล้วก็ในชุดข้อมูลเนี่ยมันก็จะเก็บข้อมูลย่อยลงไปอีก ก็จะเป็นเห็นไหม is timing เท่ากับ true time start เนี่ยก็คือผมกดเริ่มที่เวลานี้ของเวลาของเซิร์ฟเวอร์ มันก็จะบันทึกเวลาที่ผมเริ่ม แล้วก็ is timing ที่สร้างไว้ตามข้างบนเลย นี่ไงเห็นไหม นี่แหละ โอเค เดี๋ยวเราจะมากด อันนี้ดูมันกดได้หรือเปล่า ปึ๊บ disconnect ไปแล้ว โอเค มันปริ้นมาละเห็นไหม ก็คือไม่มีค่าเลยอยู่ใน นี้นั่นเอง ก็คือเราระบุให้มันลบตาม ชุดข้อมูลที่ชื่อว่า player name ก็คืออาจจะเป็นชื่อของผม MoMoRos เนี่ย มันก็ทำการ เปลี่ยนให้ชุดข้อมูลนั้นเป็นค่าว่างไปเลย มันก็ไม่มีอะไรเลย โอเค เพราะว่ามันจะเป็นการรีเซ็ตเพื่อเตรียมในการสร้างตรงนี้ เพราะว่าในเงื่อนไข start เนี่ย มันเช็คว่า if not เห็นไหม if not player list player name เนี่ย ก็คือในตารางเนี่ย จำเป็นจะต้องไม่มี ชุดข้อมูลที่ มีชื่อตรงกับชื่อผู้เล่นที่กดปุ่มเลย ถ้าเกิดมีก็จะเข้าไม่ได้ ก็เลยทำการลบ ทั้ง ชุดข้อมูลไปเลยนั่นเอง โอเค น่าจะประมาณนี้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเราลบแค่ตัวของ player data เนี่ย เฮ้ย player data มันก็ประกาศถึงในส่วนของ เดี๋ยวลองใช้ player data เนาะเท่ากับ new แบบนี้ได้ไหม เอ้ย ผมลืม stop เมื่อกี้กดเขียนตอน play อยู่โอเคเดี๋ยวมาลองดู ปึ๊บ เห็นไหม ถ้าเราลบ player data เนี่ย มันไม่ลบเนาะ player data เท่ากับ new มันไม่ลบ เพราะว่า มันไม่ได้ประกาศถึงตารางโดยตรงมั้งได้ที่ผมเข้าใจนะ อธิบายผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วย โอเค แต่เราใช้เป็นแบบนี้ แล้วเราก็ลองไป test ดู แบบ 2 players ว่ามันทำงาน แยกกันได้ไหม แล้วก็กดพร้อมกันได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันทำได้ก็น่าจะเสร็จสิ้นแล้ว โอ้ login fail โอเค มาละ player 2 แล้วก็ player 1 มันจะต้องกดทำงานได้แล้วก็แยกกันเนาะ มาเริ่มปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อย ตอนนี้ก็คือ สามารถใช้กับผู้เล่นหลายคนได้ละ สามารถมากดเริ่มเวลาแบบไม่จำกัด player เราก็ไปดูในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ได้เนาะ มันก็จะปริ้นเห็นไหม นะมีผู้เล่นกด 2 คนมันก็จะปริ้น2ครั้งเห็นไหมมันก็จะมี ครั้งแรกเนี่ยมันจะเก็บแค่ player 2 ก็จะมีis timing ของ player 2 แล้วก็เวลาที่ player 2 กดเนี่ย มันก็เป็น35แต่รอบต่อไปปุ๊บเห็นไหม มันอัปเดตมันปริ้นในรอบที่ผู้เล่นอีกคนกดละ มันก็จะมีอยู่ ชุด 2 ข้อมูลก็คือ player 1 player 2 ตามกับชื่อผู้เล่นที่อยู่ใน player เห็นไหมตรงนี้ แล้วก็มาดู เห็นไหม player 2 เนี่ยกดก่อน player 1 นะผมเพราะสังเกตว่า เอ๊ะ น่าจะ player 2 กดก่อนหรือเปล่า ใช่ใช่ใช่น่าจะ player 2 กดก่อนเนาะ เราก็จะมาลอง หยุดเวลานะฮะ แล้วมาดูค่าที่ปริ้นกัน เอาผมจะให้ player 1 หยุดก่อนเนาะปึ๊บ แล้วก็ไปดูในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ มันปริ้นไหมเห็นมันปริ้นเนี่ย ตอนนี้ player 1 ถูกลบออกไปแล้ว มันจะเหลือแค่ player 2 จากที่เราปริ้นดูปึ๊บเห็นไหมมันจะเหลือแค่ของ player 2 แล้วก็สามารถกดส่วนของ player 2 นะผมปึ๊บแล้วไปดูในเซิร์ฟเวอร์ มันน่าจะลบทั้งหมดเลย อ้าว server script item to inherit with time start จริงตรงนี้ผมต้องเปลี่ยนเป็น not เนาะให้มันหลุดเลย ถ้าเกิดว่ามันไม่เจอ player data เนี่ย ก็หลุดไปเลย แล้วก็เราควรใช้เป็น or แทน and แบบนี้ก็คือตรงนี้จะเช็คว่าถ้าเกิดไม่มี player data แล้ว ก็หลุด หรือถ้าเกิดมี player data แต่ไม่มีในส่วนของ not is timing เนี่ย ก็หลุด โอเค เดี๋ยวมา test ดูเอ้ย ไม่ใช่ดิ อันนี้มันน่าจะไม่มีปัญหาหรอก น่าจะเป็นที่ test สองคนนู่น เอาผิดทางปึ๊บ โอเค เราไป test แบบสองคน ถ้าไม่มี error น่าจะเรียบร้อย เสร็จสิ้น เดี๋ยวมาส่วนของการเพิ่ม confetti จะเพิ่มแค่เรียกโมดูลเนาะ จะไม่สอนทำเพราะมีคลิปสอนทำไปแล้วนะครับ ใครอยากทำก็ไปดูคลิปได้ ลงไว้แล้ว โอเค มาละ รอบนี้มาไวสลับจอไปยัง Plex 1 แล้วก็ Plex 2 โอเค มาเลย กดปุ๊บปุ๊บ ไป วิ่งมารอนะฮะปุ๊บ หยุดปุ๊บปุ๊บ ไปดูในฝั่งของเซิร์ฟเวอร์ มี error ไหม ไม่มีแล้วนะครับ ก็คือหยุดได้ 2 คนเห็นไหมมันเป็น disconnect เต็มเลยก็คือมันหลุดออกจากอันนี้เรียบร้อยนั่นเอง โอเค ก็คือสามารถใช้แยกกันได้ละ ก็คือเราไปเปลี่ยนเงื่อนไขในการเช็คเมื่อกี้เนาะที่เป็นif not player data ไม่เจอก็หลุดออกไปเลย เพราะเมื่อกี้เราเขียนเป็น if player data มันก็ยังอันนี้อยู่ ตอนนี้คือสามารถเอาไปดัดแปลงใช้ได้หลายคนไม่จำเป็นต้องมารอกันแล้วปึ๊บปึ๊บเห็นไหมก็จะเห็นเวลาที่ผู้เล่นทำได้ อย่างที่บอกทุกคนก็เอาไปปรับปรุงอัปเดตเพิ่มฐานข้อมูลเพิ่มอะไรก็ว่ากันไป โอเค ผมขอมาตกแต่งนิดหน่อยแล้วกันนะ ใครอยากลองระบบเต็มเนี่ย ไปลองได้ที่ map showcase เนาะเป็น map รวมที่ผมทำเอาไว้ เดี๋ยวจะแปะใต้คลิปนี้แล้วกันเนาะ ผมจะตกแต่งโดยการใช้ decal นะผม ใช้เป็น Guardian นะฮะ Guardian Green แบบนี้ ก็จะเอา decal มาแปะในส่วนของตัว part ตรงนี้ แปะให้มันรอบๆทิศนะฮะ ข้างบนข้างล่างผมไม่แปะนะ แบบนี้เลยลากเข้ามาใส่ แล้วก็ปรับ start part เนี่ย ให้ transparency เป็น 1 เห็นไหมมันจะเห็นแค่ตัวของ decal มันก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็ก๊อปมาก็ได้เนาะก๊อปของสีเขียวShift C เนาะ เฮ้ย Ctrl C สิ Shift C อะไร แล้วก็มาวางตรงนี้ Shift Ctrl V ปุ๊บ มันจะเป็นสีเขียวอยู่ใช่ไหม แล้วก็เข้ามาเปลี่ยนในส่วนของสี color 3ตัวนี้ มันน่าจะเปลี่ยนได้นะ มันเปลี่ยนได้จริงด้วย โอเค แล้วก็ปรับเป็น 1 มันก็จะเป็นแบบนี้เลย มันอาจจะดูเข้มไปแล้วก็จะปรับให้มันจางๆ น่าจะไม่ได้ละ น่าจะได้แค่นี้แหละ นอกจากจะไปค้นหาแบบ red แทนนะเนาะ นี่ค้นหาอย่างนี้ แบบนี้ก็ได้ คลิกขวาเนาะ แล้วก็ copy asset ID แล้วมาวางตรง texture ID ตรงนี้ ปึ๊บ มันก็จะมาแทนอันนี้ อย่าลืมปรับเป็นสีขาวด้วยก็ได้ สีเดิมมัน แบบนี้ นี่ก็อาจจะตกแต่งแบบนี้ แล้วก็ในส่วนของการเรียกใช้เจ้าตัวของโมดูลที่ผมเคยสอนไปเนาะ ในนี้มีอยู่หรือเปล่า ไม่มีแล้ว แต่ผมบันทึกไว้อยู่ นี่นะ Confetti Effect System ลากเข้ามาเห็นไหม แล้วก็เอามาไว้ใน Server Storage นี่ก็จะเป็นเจ้าตัวของโมดูล อ๋อ อย่าลืม Confetti ไปไว้ที่ Starter GUI แล้วก็โมดูลเอาไว้ในตรงนี้แหละ แล้วก็ลบเจ้าตัวนี้ออกปุ๊บ อันนี้เป็นโมดูลที่สอนไปแล้วนะผมในคลิปที่แล้วนี่แหละ ใครอยากทำก็ไปลองได้ แล้วก็มาลดใน EP ที่แล้วเนี่ย ใครเห็นว่าเจ้าตัวของ Confetti เนี่ยมันอาจจะใหญ่ไปก็มาลดไซส์ให้มันได้เนาะ ให้มันเป็นเศษเล็กๆ โอเค วิธีเรียกใช้ก็ไม่ต่างจากตอนนั้นเนาะ ก็มาเรียกใช้ตัวนี้เป็น play confetti แล้วก็เรียกถึงโมดูล เราอย่าลืมประกาศโมดูลก่อนนะ ตัวนี้โมดูล local confetti โมดูลแบบนี้เท่ากับ server แล้วก็ wait for child module folder แล้วก็ wait for child ในส่วนของ confetti ทุกคนสังเกตไหมว่าผมลืมอะไร ติ๊กตอก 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 ลืม square ก็คือเป็นคำสั่งในการเรียกใช้โมดูลนั่นเอง ถ้าไม่ใส่ square เราจะใช้โมดูลไม่ได้ มันก็จะเป็นการประกาศถึงเจ้าตัวโมดูลเฉยๆ แต่ require เนี่ยเป็นการเรียกใช้ฟังก์ชันที่อยู่ในโมดูลนั่นเอง แล้วก็มาเขียนได้เลยว่าconfetti module แล้วก็ dot ฟังก์ชันที่มีก็จะมีแค่ play นะครับผม แล้วก็อย่าลืมใส่ parameter player ระบุผู้เล่นที่จะเล่นเอฟเฟกเข้าไป แบบนี้ ตอนนี้แล้วก็จะได้เอฟเฟกสวยๆแล้ว กดเริ่มตรงนี้ ไปหยุดปุ๊บ ประมาณนี้เลย ก็พวกโมดูลที่สอนไปไปตับไปปรับแต่งอะไรกันเองได้เลยเนาะ ใครที่ดูคลิปจบผมก็น่าจะ เข้าใจ ในส่วนของโมดูลอะไรกันหมดแล้วแหละ โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวจะมีทริคมีอะไรมาสอนก็รอติดตามกันได้เลยเนาะ ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย